นายเขียนโจทย์ให้
อ่าเขียนโจทย์ใช่ไหมครับ
เนี่ย
แยกหนึ่งร้อยยี่สิบสาม หนึ่งร้อยยี่สิบสามใช่ไหมเขียนแบบนี้
ไม่ดี
คูณ โจทย์เน้นเขียนยัง เน้นเขียนยัง
ผมเขียนเรียนแล้ว
เขียนยัง
หาแล้วในเก่าในเก่าอยู่ปากกาผมอยู่
เขียนยังอ่ะเขียนดิ
แล้ว
เขียนโจทย์แล้วใช่ไหมดูตรงนี้
แล้วเหลือแต่คำ
เมื่อกี้ ก็ใช้รูปแบบนี้ครับ
ครับผม
รูปแบบนี้คือ
ผมคิดครับว่าโล
แตกออกมา
เสร็จเรียบร้อย
โอ้เขียนโจทย์มันเสร็จก่อน
แตกออกมา
เอ็มมา
เก้าเออเออทำไม
อ่าแตกออกมา
เก้าร้อยเก้าสิบหก
เก้าร้อยเก้าสิบหก ตัวนี้เราก็แตกออกมาให้ได้แล้วเก้าร้อยเก้าสิบหกใช่ไหมตัวนี้ก็เป็นพัน
เต็ม
หนึ่งพันลบเท่าไหร่แล้วได้เก้าร้อยเก้าสิบหก
หนึ่งพัน
หนึ่งพันลบสี่
หนึ่งพันลบสี่
ได้เก้าร้อยเก้าสิบหกใช่ไหม
ใช่
นี่เราแตกออกมาอ่ะได้แล้ว คราวนี้เอา เนนแตกออกมาก็ทำแบบนี้เลย ทำเลยทดเลย
เอาแบบไหน
ทำแบบเดิมเอาตัวนี้มา ก่อน หนึ่งร้อยยี่สิบสามคูณพันได้เท่าไหร่ แล้วก็เอาหนึ่งร้อยยี่สิบสามไปคูณด้วยสี่ แล้วก็เอาสองตัวนี้มาลบกัน
เอาไปลบกัน
อ่าได้ก่อนเขาเรียกว่าสมบัติการแจกแจง
สี่ลบสามใช่ไหมครับ
เอาหนึ่งพันคูณคูณหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสามได้เท่าไหร่ตั้ง
ก็เป็นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม
เป็นหนึ่งพันได้ไงมีศูนย์อยู่กี่ตัว
ซื้อมา แค่
มีศูนย์อยู่กี่ตัว
สาม
มีศูนย์อยู่สามตัวที่ใส่ไปเลย หนึ่งสองสามมีศูนย์อยู่กี่ตัว
เจ้าเพื่อนสาม
เออทดลงไปคือสามหนึ่งสองสามเอานะหน่วยสิบร้อย
พัน
พัน
หมื่น
หมื่น
แสน
แสนได้ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันแล้วเอา ไปคูณสี่แล้วอะไรคูณไปทีละตัว ทดสิ ทด
อะไรไปคูณครับ
ง่ายนิดเดียวอันนี้ก็เหมือนเดิม
เอาสี่ไปคูณครับ
เอาหนึ่ง หนึ่งร้อย ยี่สิบสามคูณสี่ทำไปทีละตัว
คูณสี่
อ่าทำไปทีละตัว สี่สามสองสองหนึ่งอะไรเนี่ยสี่คูณสามได้
สี่คูณสามได้
สี่คูณสามได้
เดี๋ยวให้คูณคน
สองร้อยสี่หก
ไหน สี่คูณสามเท่าไหร่
สี่คูณสาม
สี่สามสองใส่สองทด
หนึ่ง
หนึ่งสี่คูณ สี่คูณสอง
สี่คูณสอง
สี่สอง
สี่สองแปด
แปดบวกหนึ่งเป็น
เก้า
เก้า
บอกแล้วเวทีหลังเสร็จก่อน
สี่คูณสี่ได้ สี่คูณสี่ได้
เวทีหลังเสร็จก่อนอีก
โจทย์ครับ
โจทย์
เหลือโจทย์
และโจทย์
โอเคไปเดี๋ยวเสร็จนี้เราจะจะตรวจ
เหี้ยเหี้ย
ถ้าทำโจทย์แล้วอะไร